อยากจะถามทั้งพี่อิ่มพี่น้ำนะว่า มีน้องถามมาคุณสัญชัยบอกว่าความทรงจำที่รู้สึกว่าน่ารักหรือประทับใจของกันและกันคืออะไร
<laughs> หัวหัวเราะหัวเราะนี่คือเยอะเยอะมากใช่ไหมจนไม่รู้จะเล่ายังไงใช่ไหมคะ
อืมไม่หลายอย่างเหมือนกันนะถูกพี่
ใครก่อนใครก่อนกันใครก่อนดีพี่อิ่มพี่อิ่มก่อนก็ได้ครับ
แล้วก่อนละ
อ๋อเป็นพี่น้ำ
<laughs> โยน ของเออพี่เมย์ถ้าถ้าพูดถึงความประทับใจก็คือเหมือนเอ่อด้วยความที่พี่เป็นเหมือนเป็นสสรุ่นพี่เนาะมีประสบการณ์การทำงานในสภามาก่อนนะน้ำเป็นสสรุ่นน้องเพิ่งเป็นสมัยแรกพี่ก็จะเอ่อมีมีการแชร์ให้ฟังเอ่อถึงถึงแบบการทำงานในสภาอะไรอย่างเงี้ยต่างๆแล้วก็เอ่อจริงๆไม่ไม่ได้เชิงเป็นการสอนเนาะพี่เหมือนเป็นตัวอย่างที่ดีให้ให้น้ำในเรื่องของการทำงานสภาอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่เรียนไปว่าจะเป็นคนชอบอยู่สภาชอบฟังการอภิปรายอยู่เฝ้าสภาด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะคือพี่ทำให้เห็นเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆการทำงานในสภาเราเป็นสสมาแล้วเนาะประชาชนให้ความไว้วางใจเราได้ได้ได้เป็นตัวแทนเข้ามาทำงานแล้วก็เออต้องทำหน้าที่อย่างเต็มที่ที่สุดเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งประชุมก็ประมาณ สองถึงสาม วันอยู่ที่สภาอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าเออพี่พี่เป็นแบบอย่างที่ดีในในเรื่องนี้แล้วก็เออสามารถคุยกันได้เกือบทุกๆเรื่องทั้งงานในสภาเองงานพรรคหรือเรื่องส่วนตัวหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะพี่อิ่มก็ก็ก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีค่ะ
เรื่องเรื่องหัวใจด้วยปะคะ
<laughs> ไม่หัวใจไม่ค่อยไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยค่ะว่ามีแต่งานเลยค่ะ
ค่ะเชิญเชิญเชิญต่อค่ะพี่อิ่ม
ครับพี่อิ่ม
ค่ะ เอ่อ ของน้องน้ำอะค่ะ เป็นคนที่มีความตั้งใจนะคะ ในการทำงานมากๆ จะเห็นเลยว่าสมมติก่อนการอภิปรายค่ะ น้ำจะหายไปประมาณ สามสี่ วัน ห้า วันไปเตรียม
สามสี่วันเลยเหรอพี่น้ำหายไปไหน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ติดต่อยากมาก
ตามหาทั่วสภาเลย ก็ ก็ ก็คือเป็น เป็น เอ่อ สสนะคะ ที่มีความตั้งใจในการทำงานในทั้งในสภาแล้วก็งานพื้นที่ อย่างที่น้องๆเนี่ย ถ้าไปย้อนหลังดูภาพในอดีตที่พี่อิ่มกับพี่น้ำเคยลงพื้นที่เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นเลยว่า เออ เป็นสสที่ไม่เคยหยุดทำงานจริงๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราประทับใจว่าแม้น้องจะแบบเพิ่งเข้ามาสมัยแรก แต่ว่าทำทุกนาทีให้มีคุณค่าจริงๆ แล้วก็เพื่อประโยชน์ของประชาชนจริงๆ แล้วก็ส่วนตัวนิสัยส่วนตัวของน้ำเองอะค่ะ น้ำเป็นคนที่ดูแล take care ทุกคนดีมากนะคะ ก็คือเป็นน้องสาวที่น่ารักนะคะ ดี เอ่อ อบอุ่นด้วย
อืม
<laughs> น่ารัก
ตายแล้วพี่น้ำเขินพี่น้ำเขินใหญ่แล้วเนี่ย
มีความอบอุ่นนะ
ลอยแล้ว
บางทีแบบ เออ บางทีเราทำงานหนักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีบ้างที่แบบเหนื่อยเพลียไม่สบาย ก็จะคอยดูแลกันว่าแบบ เฮ้ย เออ หาหมอหรือยัง กินยาหรือยัง แนะนำหมอที่แบบดีๆให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ เออ น้องก็เป็นคนที่น่ารักค่ะ
อื
ขอบคุณค่ะพี่อิม
ม
<laughs>